ก่อนจะไปถึงข่าวสารที่ต้องติดตามอย่างเร่งด่วนเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรกันสักนิดหนึ่งนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับขับเคลื่อนระบบการผลิตภาคเกษตรและอาหารสู่มาตรฐานความปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการภายใต้แนวคิดครับอิ่มและดี สองพันสามสิบ ครับ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับ รวมทั้งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ภาคีเครือข่ายก็มีการสัมมนาครับเชิงปฏิบัติการพลิกโฉมระบบเกษตรและอาหารไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนอิ่มและดี สองพันสามสิบ แลกเปลี่ยนครับนำเสนอผลการดำเนินงานตามเส้นทางสู่การพัฒนาด้านต้นแบบระบบอาหารที่ยั่งยืนของไทย เพื่อนำไปเป็นแนวทางกำหนดมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเกษตรกรสร้างความมั่นคงทางอาหารและสร้างความมั่นใจในการบริโภคอาหารมากขึ้นนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติเชิงพื้นที่ขับเคลื่อนระบบเกษตรและอาหารตลอดห่วงโซ่ครับ
ครับโดยนายถาวรทันใจครับรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้บอกว่าหลังจากไทยได้ลงนามในที่ประชุมสุดยอดผู้นำระบบอาหารโลกที่จะร่วมมือกับการขับเคลื่อนระบบอาหารที่ยั่งยืนภายใต้ภายใต้แนวคิดอิ่มและดี สองพันสามสิบ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ครับผมและนโยบาย เอฟ เอ โอ เมื่อ ห้า ปีก่อนและได้เก็บข้อมูลจนมีเพียงพอครับจึงได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งภาครัฐและเอกชนภาคประชาภาคประชาสังคมสถาบันการศึกษาจนถึง เอ็น จี โอ มาร่วมวางแนวทางของประเทศต่อการพัฒนาและการผลิตสินค้าเกษตรให้มีเพียงพอทั้งในประเทศและส่งออกอย่างต่อเนื่องยั่งยืนและมีคุณภาพครับนอกจากนี้จะรวบรวมข้อมูลไปนำเสนอในการประชุมสุดยอดระบบอาหารแห่งสหประชาชาติครั้งที่สองที่จะจัดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้ที่ประเทศเอธิโอเปียครับ
ครับซึ่งงานต่างๆเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย ด้านของรองผู้จัดการสสสก็ได้ออกมาเน้นย้ำครับว่าเวทีสัมมนานี้มีการวางกรอบนโยบายชัดเจนมีการดำเนินงานในด้าน ห้า ด้านนะครับได้แก่อิ่มดีทั่วหน้าเข้าถึงอาหารปลอดภัยอิ่มดีมีสุขนะครับปรับเปลี่ยนวิถีการบริโภคความยั่งยืนอิ่มดีรักโลกส่งเสริมระบบการผลิตแบบเพียงพอและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอิ่มดีทั่วถึงเป็นการเสมอภาคเท่าเทียมและสุดท้ายครับอิ่มดีทุกเมื่อยืดหยุ่นปรับตัวได้ทุกวิกฤต